รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับสาวๆทั้ง 15 คนสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบออดิชั่นของรายการ The Onlysims Thailand ครับ พวกคุณเก่งกันมากๆครับ
ตื่นเต้นมากค่ะพี่คือหนูอะไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะขอแนะนำ mentor ของเราที่มาดูแลพวกคุณตลอดระยะเวลาการแข่งขันนะครับ mentor คนแรกเธอคือตัวแม่แห่งวงการซิมเลยก็ว่าได้ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเรยารินดาพรครับ
เรยามาเปิดประเดิมซีซั่นแรกของ Only Sim Thailand <laughs> บอกเลยว่าเรยาเนี่ยไม่เคยกลัวใคร ไม่ว่าจะ mentor หน้า หน้าไหนก็มาเหอะ สวัสดีค่ะน้องๆ พี่เรยาเนาะหลายๆ คนเนี่ยคงรู้จักพี่ดี พี่ไม่ได้เป็นแค่นางแบบที่ดี หรือนางแบบที่สวย หรือนางแบบที่รวย แต่พี่เนี่ยเป็นครูที่ดีเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ๆก็ขอฝากน้องๆไว้ด้วยนะคะ
พี่เรยาสวยมาก ตัวแม่เกิน
mentor ท่านที่สองนะครับ เธอคือสาวหวานที่คนในเมืองซิมต่างก็เรียกเธอว่านางฟ้าประจำวงการ ขอเสียงปรบมือให้กับ mentor แทสเปลซีครับ
Hi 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 สวัสดีค่ะ พี่แทดเองนะคะ สำหรับแทดนะคะ แทดมารายการนี้ แทดไม่ได้มาเล่นเกมกับใครค่ะ แทดอะกะจะมาหา Onlysims Thailand คนแรกค่ะ
พี่แทสเนี่ยบอกเลย ถ้าเรื่องการแสดงของพี่แกเนี่ยนะขั้นเทพเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะเรยา
หมายถึงตอแหลเก่งอะค่ะ อีดอก
และ mentor ท่านสุดท้ายนะครับ เธอคือ mentor สุดเปรี้ยวที่มาพร้อมกับกลีบกุหลาบ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณโรสเบลล่าบิวตี้ครับ
โรสเบลล่ามารายการนี้ก็กะจะพาลูกทีมเนี่ยไปถึงฝั่งฝัน บอกเลยทีมเรามันปังมากค่ะ ค่ะพี่ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับน้องๆก่อนละกันนะคะ ไว้เดี๋ยวเราอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยเราค่อยคุยกันอีกทีนึงเนาะ
ค่ะ พี่ๆทั้ง3คนเขาคือไอดอลของหนูเลยค่ะ ดีใจที่มาประกวดปีนี้ค่ะ
คือวันนี้หนูมั่นใจมากว่าหนูจะผ่านและได้เป็น The Only Sim คนแรกแน่นอน
แหมมาไม่ทันไรก็มั่นซะละ
โอเคครับ และสำหรับรอบแรกนะครับ พวกคุณทั้ง 15 คนนะครับ จะต้องเช็ด makeup ออกจนหมด แล้วลำดับต่อไปพวกคุณจะต้องไปถ่ายภาพ face shot แบบกรุ๊ป กรุ๊ปละ 3 คนต่อหน้า mentor ของเรา และหากคุณได้ 2 ใน 3 ผ่าน คุณจะผ่านเข้าสู่รอบ selection ทันที แต่ถ้าได้เพียง 1 ผ่าน หรือไม่ได้รับผ่านจาก mentor เลยสักคน คุณก็ไม่ใช่ The Only Sim ครับ
รายการนี้โหดมาก แต่เราต้องมั่นใจไว้ก่อนค่ะว่าเราอะทำได้
กติกาคือแบบโหดมากๆเลยค่ะ แท้อะสงสารน้องๆเลยค่ะ
แอปแบล
ปากดีจังเลยนะคะเรยา พี่แทดบอกแล้วไงคะว่าพี่แทดมารายการเนี้ย พี่แทดอะจะไม่ได้มาตีกับใคร แต่ถ้าเป็นเรยาน่ะเหรอ ก็อย่าหาว่าพี่แทดไม่เตือนนะคะ
น้องคนกลางเนี่ยน่าสวยนะ
แทดก็ชอบเหมือนกันนะคะ เขาดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองดีอะค่ะ
ดูแบลอะ ดูเป็น แต่ว่าก็เป็นแบลที่เรยาพอรับได้นะคะอ่ะเรยาชอบผ่าน3ค่ะ
พี่ขอถามน้องไว้หน่อย
คะ
เคยผ่านประสบการณ์การทำงานอะไรด้านนี้บ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะรายการนี้รายการแรกเลยหนูไม่เคยผ่านประสบการณ์อะไรเลยไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบหรือเดินแบบค่ะ
ส่วนตัวพี่แทดชอบนะคะ ถ้าแต่งหน้าเราอาจจะเป็นคนขึ้นกล้อง พี่คิดว่าแบบนั้น พี่แทดให้ผ่าน3คนเลยค่ะ
อ่ะเชิญค่ะผ่านทั้งสามค่ะ
Hi, I'm Millie from Bangkok, Thailand.
น้องมิลลี่ มีความมั่นใจสูงมาก ทำให้พี่นึกถึงคนบางคนนะคะแบบมาถึงแล้วแนะนำตัวเลยพี่แอบกลัว กลัวจริงๆเนี่ยว่าน้องเนี่ยจะเยอะเกินเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเนี่ยรายการเนี้ยอาจจะไม่เหมาะกับน้องนะคะ
เออ น้องมิลลี่พูดภาษาไทยได้ไหมคะ
จริงๆ พูดได้ค่ะ แต่ปกติหนูจะถนัด speak English มากกว่าค่ะ
โลชอบมาก คือน้องเขาเนี่ยดูเป็นคนที่มีของในตัว ถ้าใครได้ไปปรับปรุงน้อง บอกเลยคนเนี้ยน่ากลัว
ส่วนน้องอีก2คนข้างๆอ่ะพี่ไม่ให้ผ่านค่ะ
แต่พี่แทชอบน้องคนซ้ายนะคะ เขาดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองดีอะค่ะ
พี่แทดบอกว่าน้องเขาดูดีมีเอกลักษณ์แต่เลยาว่าน้องเขาดูแบบทั่วไปมากอ่ะทั้งแววตาท่าทางไม่ได้มีความมั่นใจหาอะไรเลย สำหรับพี่ พี่ยังไม่ให้ผ่านทั้งสองคนค่ะ ให้แค่ น้องเนี่ยมิลลี่ แล้วก็ต้องการ mentor หนึ่งคน เห็นด้วยกับพี่
งั้นเราไม่ให้ผ่านด้วย
คือใจร้ายกันเกินนะคะ แทสอยากให้โอกาสน้องเขานะคะ แต่ว่าน้องๆอีกสองคนเขาไม่ให้ผ่านเราก็ต้องตามนั้นนะคะ
หนูไม่รู้ว่าหนูทำอะไรผิด พี่เขาแค่ว่าหนูไม่ผ่านนะถ้าปีหน้าหนูมาแล้วยังเป็นแบบนี้อยู่ หนูก็คงไม่อยากไปแล้วค่ะนางแบบอะ
เฟรย่าถ้าน้องเดินแบบได้พี่ว่าน้องเนี่ยคือ The Only Sim คนแรกแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
เฟรย่าสวยมาก เป็นคนแรกเลยที่โลมองแล้วแบบโอ้ยสวยอ่ะ
พี่ว่าน้องสองคนเนี่ย ก็มีเสน่ห์ดีนะ พี่แทดว่าไงคะ
พี่แทดว่าน้องคนแรกดูไม่มีอะไรอะค่ะ
อ่ะ พี่ให้ทั้งสามคน
พี่แทดให้ผ่าน3คนเลยค่ะ
พี่เชื่อเหลือเกินว่าน้องคนกลางเนี่ยเขาต้องเป็นไม้เด็ดของรายการนี้แน่นอน ทั้งแววตา หุ่นสีผิว คือตอบโจทย์หมด teamreya เท่านั้นนะคะ
แต่ก็ไม่แน่นะคะ เขาอาจจะเลือกทีมแทดก็ได้
น้องฟ้าใส อายุ12คิดว่าสู้พี่เขาได้ไหมอ่ะ
คิดว่าสู้ได้ค่ะ แล้วก็ ค่ะ
ว่าหนูยังไม่พร้อมอะ ฟ้าใสเด็กมาก พี่กลัวว่าน้องเขาเนี่ยจะรับแรงกดดันจากภายในรายการไม่ไหว หรือต้องรับผิดชอบในหน้าที่ต่างๆ ภายในรายการเนี่ยยังไม่ได้ อ่ะที่จะให้โอกาสนะคะ ออกไปหาประสบการณ์อีกสัก2-3 ปี แล้วถ้าตอนนั้น The Only Sim ยังมีอยู่เนี่ย แล้วหนูมานะ พี่จะให้น้องผ่าน แต่วันนี้ พี่เสียใจด้วยจ้ะ
เสียใจมากค่ะ พี่ระยาใจร้ายอ่ะ
แอปแบลถ้าแค่นี้บอกว่าพี่ใจร้ายนะ หนู พี่คิดว่าหนูเนี่ยยังมีความคิดที่มันยังไม่ถูกต้อง พี่คิดถูกแล้วว่าพี่ยังไม่ให้น้องผ่าน เพราะน้องเองก็ไม่พร้อมกับการเป็น The Only Sim แน่นอน
พี่แทดชอบน้องทั้งสองคนนะคะ โดยเฉพาะน้องมาร์กาเร็ตดูมีเอกลักษณ์ดีค่ะ
ชอบมาร์กาเร็ตเหมือนกันค่ะ แต่จูนเนี่ยเรยาเฉยๆ แต่ถ้าพี่แท้ให้ผ่านอ่ะก็ได้ค่ะ เรยาก็ให้ด้วยให้ด้วยไป
น้องจูนเอาจริงๆนะสำหรับพี่แทดถ้าน้องเดินแบบได้น้องครบเลยนะ น้องเป็น The Only Sim Thailand ได้เลยค่ะสำหรับพี่แทด
พี่แทสบอกว่าจูนถ้าแต่งหน้าคือเป็น The Only Sim ได้ แต่โรซาเบลล่าว่าจูนไม่มีอะไรอะแววตาดูเศร้าหมองดูไม่มีชีวิตอะไรเลย ขนาดเข้ารอบก็ไม่ได้ดูดีใจหรือแสดงสีหน้าอะไรออกมาเลยอะ
น้องโรสเบลล่าค่ะ น้องรู้จักคำว่า character ไหมคะ
ก็แล้วแต่ค่ะ
หือของแท้ น้องเอมี่ พี่ชอบมากๆ งั้นพี่แทนให้ผ่านค่ะ
เฮ้ยถามพี่เรยาก่อนไหม
ผ่านเลยค่ะกำลังตะลึง เอมี่ พี่ชอบมาก สวยคม นมใหญ่ เปรี้ยวหวานได้หมด น้องเขาครบอะแบบ ถ้าเอมี่ไม่อยู่ทีมเรยานแล้วมึงนี่นะไปอยู่ทีมอื่นนะ ยังไงยังไงไม่ได้เป็นหรอกค่ะ The Only Sim อะ
นาตาลี ถ้าพี่แทนจะให้น้องถอดฮิญาบออกได้ไหมคะ
ไม่ค่ะ เคร่ง หนูคิดว่าแค่หน้าหนูและความมั่นใจก็สามารถชนะได้แล้วค่ะ หนูเดินแบบถ่ายแบบได้ ถ่ายแฟชั่นวิดีโอได้ เล่นละครได้ หนูทำได้หมด แม้หนูจะใส่ฮิญาบ แต่นั่นไม่ใช่อุปสรรคค่ะ
พี่อึ้ง อึ้งเลย อึ้งกับนาตาลีมาก ตอนแรกพี่ว่าจะไม่ให้ผ่าน แต่พอดู attitude น้องนะเฮ้ย คนหัวแบบเนี้ยนะ เหมาะสมกับการที่จะเป็นผู้ชนะจริงๆ พี่ขอบอกเลย ว่านาตาลีเนี่ยสำหรับพี่ ผ่านค่ะ
เชิญค่ะพี่ให้ตะลีผ่าน
น้องคนสุดท้ายน้องเกลย่า
ใช่ค่ะ
ในใบสมัครของน้องอะค่ะเขียนว่านิสัยของน้องคล้ายกับชาแนลอภิสดา คือยังไงคะ ช่วยอธิบายหน่อย
หนูเป็นคนตั้งใจกับการทำงานมากๆค่ะ แล้วหวังว่าตัวเองจะชนะ
พี่ไม่ชอบอ่ะ พี่ไม่ยอม ให้ใครก็ตามที่มีนิสัย เหมือนชาแนลที่บ้าอำนาจเนี่ย เป็น the only sim หรอ เพราะอะไรน่ะเหรอชาแนลมัน
แต่โลชอบ ผ่านค่ะ
เฮ้ยสองคนนั้นให้ผ่านได้ไง กูไม่เข้าใจ
ลองเปิดใจดูแล้วจะรู้ว่าจริงๆอ่ะเกลย่าเป็นคนมีของนะ อาจจะไม่ใช่คนที่สวยที่สุดหุ่นดีที่สุด แต่โลเชื่อเลยว่าน้องต้องไปได้ไกล ถ้าเลือก teamrosabella นะคะ
ขอตัวกลับไปทำการบ้านก่อนนะคะ พอดีว่าเรยานะคิดเยอะคิดแยะจริงๆว่าพรุ่งนี้จะเลือกใคร พี่แทดคะโลซาเบลล่าคะเกมเนี่ยกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ หวังว่าทั้งคู่เนี่ยคงจะเตรียมมือรับชะตากรรมเวรกรรม action reaction ของพวกเธอไว้นะคะ
บอกเลยนะคะว่าโรซาเบลล่าไม่เคยกลัวใครค่ะ
พี่ก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่ารูปแบบเกมที่พี่คิดเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง แต่พี่แท้เนี่ยมีคนในใจอยู่แล้ว ดังนั้นก็จะสู้ยิบตาเพื่อได้พวกเธอมาค่ะ
เอาล่ะครับ mentor ยินดีต้อนรับเข้าสู่รอบ selection นะครับ พวกคุณสามารถเลือกเข้าทีมได้เพียงทีมละ 4 คนเท่านั้น ซึ่งตอนนี้มีเด็กเหลืออยู่ 12 คนพอดี หวังว่าจะบริหารกันให้ดีนะครับ และสำหรับกติกาในรอบนี้นะครับ ถ้าหากน้องคนไหนถูกใจ mentor ก็เชิญ mentor ยก Modeling Book ขึ้น แต่ว่าถ้ามี mentor ยกมากกว่า 1 คน สิทธิ์ในการเลือกทีมจะอยู่ที่ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ถ้า mentor ทุกคนพร้อมแล้ว ขอเชิญคนแรกเลยครับ น้องมาร์กาเร็ตครับ
โอ้โห น้องคนเนี้ย มากันเลย
อุ้ยแซ่บจริงๆ
ถ้า mentor พร้อมแล้ว ยกครับ เอาล่ะครับน้องมาร์กาเร็ต mentor ยกคุณถึง 3 ทีม สิทธิ์ในการเลือกจะอยู่ที่คุณครับ
พี่เนี่ย มีประสบการณ์การเป็น mentor หลายรายการมาก ทั้งรายการที่ออกอากาศหรือรายการหลังบ้าน พี่รู้ดีที่สุดว่าพี่เนี่ยจะจัดการให้น้องยังไงได้เป็นผู้ชนะในรายการนี้ พี่ไม่ได้แค่พูดเก่ง แต่พี่ทำเก่งด้วย
สำหรับตัวพี่เองเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์ไม่เท่ากับ mentor เรยา แต่พี่มี connection ให้น้องได้ ไม่ว่าจะเป็นสายละคร สายนางแบบ สายพรีเซนเตอร์ น้องเลือกเลยว่าน้องอยากจะไปทางไหนพี่จัดให้ได้หมด
มาร์กาเร็ตฟัง พี่แทดเนี่ยชอบน้องตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา พี่อาจจะไม่ได้พูดเยอะพูดเก่งเท่ากับเรยา ไม่ได้มี connection ที่เยอะเท่ากับโรสเบลล่า แต่พี่แทดเนี่ยมีจิตใจที่ดี และพี่แทดเนี่ยรู้ว่าพี่แทดเนี่ยจะปั้นหนูยังไง ให้ไปเป็น The Only Sim Thailand คนแรก ถ้าน้องอยากเป็น The Only Sim Thailand คนแรก เลือกทีมพี่นะคะ ทีมแทด และน้องจะ happy และมีความสุขค่ะ
ถ้ามากันเล็ตนะ เลือกทีมแทสนะ พี่คงพูดไม่ถูกอะ่ะ เพราะพี่ชอบเขามาก
ค่ะสำหรับมาร์กาเร็ตนะคะมาร์กาเร็ตชื่นชอบพี่ๆทั้งสามคนเลย แต่ถ้ามาร์กาเร็ตจะต้องเลือกได้แค่หนึ่งทีม หนูขอเลือก พี่แทสค่ะ
อ้ายจริงเหรอคะ อุ้ยขอบคุณนะคะ ไม่คิดว่าน้องจะเลือกพี่เลยขอบคุณมากค่ะ น้องคือ The Only Sim Thailand ของพี่
ลุกน้องดีขนาดเนี้ย แต่เลือกครูผิด ก็เท่ากับแพ้อัตโนมัติค่ะ แค่นั้นเลย
ที่หนูเลือกพี่แทสก็เพราะว่าพี่แทสเขามีความจริงใจผ่านสายตาหนูเลยคิดว่าพี่เขาน่าจะ take care หนูดีอะค่ะ
งั้นเรามาต่อกันที่คนต่อไปนะครับ น้องมินมินครับ ยินดีด้วยนะครับ มินมิน teamreya ครับ
มินมินพี่อธิบายไม่ถูก ใช่ พี่ไม่ใช่สายแบบแอ๊บแบ๊วเหมือน slow motion อะไรอย่างเงี้ย แต่มินมินเขาก็เป็นเด็กพิเศษกว่านั้น พี่ว่าภายในลึกๆอ่ะเขามี sex appeal สูงมาก พี่ว่านี่แหละ หมามืด
หนูจะไม่ทำให้พี่เรยาผิดหวังเลยค่ะ
เกลย่าครับ
พี่ไม่ยอมให้ใครก็ตามที่มีนิสัย เหมือนชาแนลที่บ้าอำนาจเนี่ย เป็น the only sim หรอก
ยินดีด้วยครับ เกลย่า teamtas ครับ
แทดดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้น้องเกลย่ามาอยู่ในทีมแทดแต่แทดก็งงเหมือนกันค่ะว่าทำไมไม่มีใครยกน้องเลยน้องแบบดีขนาดนี้แต่ไม่เป็นไรค่ะ มาอยู่ทีมพี่นะคะมัว
เกลย่า เลยาไม่ได้มองแต่แรกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้อยากได้อะไรเลย
คนต่อไปนะครับ ไว้
พี่ว่าคนเนี้ยเฉยๆดูไม่มีอะไรอ่ะดูแบบถ่ายรูปก็ไม่ขึ้นกล้องดูทำงานยากคล้ายๆกับ
เชิญยกครับ คนต่อไปนะครับไว้ ยินดีด้วยครับไว้ teamrosabella ครับ
คือเราเห็นอะไรในตัวน้องอ่ะมันเหมือนมีอะไรกระซิบข้างๆหูว่า ยกคนนี้ยกคนนี้แล้วเราก็เลยยกแล้วก็มั่นใจว่าไม่ผิดหวังอ่ะกับเด็กคนนี้
ดีใจมากค่ะหนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ
ก็อยู่ทีมโรซาเบลล่าไปแต่พี่เชื่อว่าคนนี้เป็นจุดอ่อนของทีมแน่นอน
ก็ไม่ต้องยุ่งกับการเลือกทีมคนอื่นสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะดีนะคะพี่เรยา
คนต่อไปครับน้องพิมพ์
กังวลมากว่าจะมีคนยกใหม่เพราะเราเองก็ไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้น
โอ้ยเสียดายมากๆเลยค่ะแบบอยากได้น้องเขามากแต่ว่าน้องเขามาผิดจังหวะไปหน่อยอะค่ะ
ช้าไปอะไรคะพี่แท้โรซาเบลล่ายกค่ะ
ยินดีด้วยนะครับพิมพ์ teamrosabella ครับ
เอาจริงคือแบบแท้อยากได้น้องคนนี้จริงๆนะคะแต่ว่าคือจำนวนที่เราจะต้องเลือกเด็กเข้าทีมอะค่ะมันได้แค่4คนเท่านั้นก็แอบเสียดายนิดนึงนะคะ
คือก็ไม่เข้าใจนะถามน้องก่อนไหมว่าน้องเขาอยากอยู่กับพี่หรือเปล่า
ได้ค่ะน้องโรซาเบลล่าปากดีนักนะระวังจะไม่ตายดี
คนต่อไปมิลลี่ครับ
ตอนแรกพี่อยากได้นะแต่พอมองไปแวบไปแวบมาพี่รู้สึกว่า รอเอาคนอื่นดีกว่า
ยินดีด้วยครับคุณมิลลี่คุณอยู่ทีมแทสครับ
I feel so great to be on Team Taz. ฝากเชียร์มิลลี่ด้วยนะคะ
คือแบบดีใจมากๆเลยนะคะที่พี่แทสเนี่ยได้น้องมิลลี่มาอีกคนหนึ่งนะคะเพราะว่าน้องเขาเนี่ยหน้าตาดีสวยมากแล้วก็มีความมั่นใจมากๆก็ยินดีนะคะเป็นองค์ประกอบที่ดีในทีมค่ะมั่ว
มิลลี่ถามว่าสวยไหมก็สวยแต่รู้ว่า attitude น้องกับเราอ่ะอาจจะไม่ได้คลิกกันเท่าไหร่ก็สู้ๆนะคะพี่แทส
คนต่อไปนะครับเฟรย่า ยินดีด้วยครับน้องเฟรย่าคุณอยู่ทีม
อย่าพึ่งค่ะ
พี่เลยาโอ้ย
คนต่อไปนะครับเฟรย่า ยินดีด้วยครับน้องเฟรย่าคุณอยู่ทีม
อย่าพึ่งค่ะ
พี่เลยาโอ้ย
คือหนูก็ตกใจมากๆเลยค่ะคือแบบมีพี่เลือกหนูถึงสองคนนะคะ
พี่ยกหนูก่อนนะเฟรย่าพี่อยากได้หนูมากๆเลือกพี่เถอะ
ใช่พี่อาจจะเลือกทีหลัง มาทีหลังแต่ไม่ได้แปลว่าพี่ไม่ได้ไม่ชอบน้อง การทำงานของพี่เนี่ยเป็นการทำงานแบบมืออาชีพ อยู่ที่น้องเนี่ยเลือกเลยนะคะว่าจะเลือกของดีหรือจะเลือกของเสีย
โอ้ยพี่เลยา
เชิญน้องเลือกเลยค่ะ
ค่ะหนูก็อุ๊ยคือมันเลือกยากอะค่ะแต่ว่า อ๋อ เอานะคะ โอเค คือหนูก็ชอบพี่ๆทั้งสองคนมากๆเลยนะคะ แต่ว่า หนูก็เลือกได้คนเดียวเนาะ หนูขอเลือกพี่โรสเบลล่าค่ะ
จริงปะโอ้ยขอบคุณค่ะ คือดีใจมาก ดีใจที่สุดคือน้องเลือกเราอ่ะ มันแบบ ชนะละซีซั่นเนี้ยหลับตาเล่นดีกว่า
ไปได้ไม่ไกลหรอก เพราะคนที่จะมาเป็น The Only Sim เนี่ย คือ teamreya เท่านั้น
ค่ะป้า
เสียใจด้วยนะคะน้องที่ไม่ได้อยู่ทีมพี่แทดอ่ะ
โอ้ยดีแล้วค่ะ อยู่ทีมโรสเบลล่านี่แหละถูกแล้ว คนต่อไปครับ มิ้น ยินดีด้วยครับ มิ้นทีมเรยาครับ คนต่อไปครับ เอมี่
เปิดประตูมาเจอพี่ๆสามคนยกป้ายหนูก็คือแบบว่าตกใจมากค่ะแบบตื่นเต้นมาก
เอมี่ฟัง พี่แทดเนี่ยชอบน้องตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา พี่อาจจะไม่ได้พูดเยอะพูดเก่งเท่ากับเรยา ไม่ได้มี connection ที่เยอะเท่ากับโรซาเบลล่า แต่พี่แทดมีจิตใจที่ดี และพี่แทดรู้ว่าพี่แทดเนี่ยจะปั้นหนูยังไง ให้ไปเป็น The Onlysims Thailand คนแรก ถ้าน้องอยากเป็น The Onlysims Thailand คนแรก เลือกทีมพี่ทีมแทดนะคะ และน้องจะ happy และมีความสุขค่ะ
บทเดิมป้าจ๋าโรซาเบลล่า
นั่นสิคะคำคุ้นๆปะ
ตลกไหมอ่ะ ไฟเด็กแบบคำเหมือนเดิมเป๊ะ เปลี่ยนแค่ชื่อคน คิดอะไรเองไว้ได้บ้างไหมอ่ะ
จำบทไว้อันเดียวหรือเปล่าอ่ะทรงเนี้ยจำหลายบทไม่ได้หรอกแก
สำหรับพี่ น้องมีมากกว่าความสวย พี่มองเห็นเลยว่าน้องเนี่ยเป็น The Only Sim คนแรกแน่นอน ถ้าน้องเลือกทีมพี่ ทีมพี่เรยา
พี่ทั้ง3คนเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันอยู่ทางด้านของประสบการณ์ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยก็คือเรื่องของความเจ๋ง พี่เชื่อว่าพี่เจ๋งกว่าอีก2 mentor แน่นอนนะคะ
ๆค่ะจริงๆมี่เลือกมาจากบ้านแล้วและคนนั้นก็คือ พี่เลยาค่ะ
ฉลาดที่สุดเอาไปเลย ฉลาดมาก เอมี่คือ The Only Sim คนแรกแน่นอน พี่รับประกันการันตีวารันตี ตรงนี้เลย
คนต่อไปนะครับ นาตาลีครับ ยินดีด้วยครับ นาตาลีทีมโรซาเบลล่าครับ
ตอนนาตาลีมาและอยู่ทีมโรซาเบลล่าพี่ก็แอบขำนะ
ตอนนี้ทีมโรซาเบลล่าก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีมโรซาเบลล่า4คน4สไตล์บอกเลยดีใจมากกับเด็กเซตนี้
งั้นมาต่อกันที่คนรองสุดท้ายนะครับ mentor พระแพงครับ
โอ้ยเรยา
สับสนเลย ตอนแรกคิดไว้ในใจอยู่แล้ว แต่พอยกสองคนก็แบบสับสนหนักเลย
น้องมีความ unique พี่รู้สึกเลยว่าพี่อะอยากได้น้องมาอยู่ในทีมพี่มาก พี่มั่นใจว่าตัวพี่เนี่ยสามารถปั้นน้องให้เป็นนางเอกได้ น้องเนี่ยเป็นนางแบบได้อยู่แล้วเพราะดูสิ ดูขาน้องทุกอย่างมันเหมาะอยู่แล้ว สายอาชีพที่พี่เลยาเคยทำมาเนี่ย พี่มั่นใจเลยว่ามีอะไรอีกเยอะ แยะแวบวับแวมแวมที่พี่จะสอนน้องแทรกเข้าไปทีละนิดละหน่อย พี่เจ๋งกว่าแน่นอนค่ะ
ก็ไม่ต้องดูไหมคะอดีตอะค่ะ เอาวันนี้เถอะค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่น้องพาแพงเลือกอะค่ะ จริงๆเรยาเนี่ยเขาเป็นคนที่สอนดีนะคะ แต่ว่าสอนดีอะไม่ได้หมายความว่าจะพาชนะรายการนี้นะคะ
จริงๆ หนูคิดมาตั้งแต่บ้านแล้วอะ ขอเลือก จริงๆ หนูคิดมาตั้งแต่บ้านแล้วอะ ขอเลือก พี่เรยาค่ะ
พี่โอเคกับทีมพี่มากนะ บอกเลย ปีเนี้ย พี่ไม่ได้มาเล่นนะคะ พี่ต้องการชนะ
จริงๆ คือคนที่แทสเลือกทั้งหมดในรายการนะคะ เป็นคนที่แทสคิดว่าจะทำให้เขาดีที่สุดอยู่แล้ว นะคะ แต่ว่า นักเรียนเป็นคนเลือกครูอะค่ะ จริงๆ สวยก็ต้องเอาสมองมาด้วยนะ
ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเหลือทีมแทสแล้วนะครับที่ยังไม่ครบ
จริงๆ คนสุดท้ายที่ทุกคนบอกว่าแทสต้องเลือกอะค่ะ เพราะว่าเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ค่ะ
งั้นขอเชิญน้องคนสุดท้ายเลยครับ น้องจูนครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมแทสนะคะ ทีมแทสทั้ง 4 คนนะคะ คือสวยครบจบที่ทีมแทสค่ะ
ก็จบไปแล้วกับการคัดเลือกเด็ก 12 คนสุดท้ายของ The Onlysims Thailand teamreya สี่สาวหน้าสวยที่เพรียบพร้อมไปทุกด้าน และส่วนสูงเกิน 175 เซนติเมตรทุกคน ที่พร้อมกับการทำทุกแคมเปญ ทีมแท้สี่สาวสุดแฟชั่น ที่มี character ที่แตกต่างกัน ถึงสาวมั่น สาวเปรี้ยว สาวสวย และสาวเก๋ รวมตัวกันเป็นทีมนางฟ้าที่ร้อนแรงที่สุด ทีมสุดท้าย teamrosabella ได้สี่สาวหลากหลายสไตล์ มีทั้งไม้เด็ด ม้ามืด ตัวแม่ และสาวมุสลิม ผสมผสานทีมกันได้อย่างลงตัวที่สุด พร้อมจะสู้กับอีกสองทีมที่เหลืออย่างสูสี